หนังสือแปลนะครับ ชื่อภาษาไทยว่าคำสอนจากโอริน และชื่อภาษาอังกฤษว่า Living with Joy นะครับ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ OMG เขียนโดยซาเนยาโรมาน จากภูมิปัญญาขั้นสูงนะครับ ผ่านร่างของมนุษย์ แล้วนำมาถ่ายทอดลงจนเป็นหนังสือและตีพิมพ์ออกจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับ ชื่อหนังสือที่ว่าคำสอนจากโอริน แล้วตกลงเนี่ยโอรินคือใครหรือคืออะไรนะครับ โอรินคือตัวตนขั้นสูงหรือ Higher Self นะครับของซาเนยาโรมานผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เราสามารถนิยามโอรินได้หลากหลาย ซึ่งพวกเขานะครับโอรินคือพวกเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าเราจะเรียกเขาว่าอะไร เพราะคำจำกัดความเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรเท่ากับสารหรือสิ่งที่พวกเขาจะนำเสนอ โดยคุณจะเรียกโอรินว่าเป็นอะไรก็ได้ เช่น ตัวตนขั้นสูงหรือ higher self ภูมิปัญญาไร้รูปหรือ collective entities ผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณหรือ spiritual guide นะครับ โดยคำสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่โอรินชี้แนะ เพื่อให้คุณหรือว่าเราเนี่ยได้ระลึกถึงสิ่งที่เราเองรู้ดีอยู่แล้ว แต่หลงลืมไประหว่างที่มีชีวิตและเติบโตนะครับ ต่อมาแล้วคำว่าตัวตนภายนอกคืออะไร คืองี้ครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยประกอบไปด้วยตัวตนภายนอก ซึ่งเป็นเปลือกที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ผ่านการใช้ชีวิตหรือประสบการณ์ในชาตินี้นะครับ เป็นตัวตนที่อยากได้รับการยอมรับ หรืออาจจะยึดติดในภาพลักษณ์ ทั้งต้องดูดีในสายตาของผู้อื่น ตัวตนภายนอกของเราเนี่ยจะทนไม่ได้กับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือการที่เราคิดว่าเราเองถูกวิจารณ์นะครับ ถูกตัดสินทักท้วงต่อว่าโดยคนอื่น เราจึงมักใช้ชีวิตในรูปแบบของการฝืนตัวเอง เพื่อให้ได้รับการยอมรับ นับถือ เชิดชูจากสังคมภายนอก ดังนั้นตัวตนภายนอกจึงอ่อนไหว หวาดกลัว และรู้สึกไม่มั่นคงอยู่ตลอดเวลา จึงจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตเพื่อค้นหาสิ่งของภายนอกที่เป็นวัตถุ หรือสถานะทางสังคม เพื่อมากบหลุมในใจที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเต็มนะครับ แล้วตัวตนเดิมแท้คืออะไร ตัวตนเดิมแท้ก็คือตัวคุณที่เป็นแก่นอยู่ภายในนะครับ เป็นตัวคุณเองที่บริสุทธิ์และทรงพลังที่สุด เมื่อแรกเกิดมนุษย์ทุกคนอยู่ในรูปของตัวตนเดิมแท้ พวกเรามีศักยภาพที่มากมาย ไร้ซึ่งข้อจำกัด โดยไม่มีสิ่งปิดกั้นใดๆ ซึ่งนั่นทำให้ทุกคนสามารถเชื่อมต่อภูมิปัญญาขั้นสูงได้ตลอดเวลา จนเมื่อเราเติบโตขึ้นมา การถูกสั่งสอนจากพ่อแม่ โรงเรียน การตลาด ความเชื่อ กระแสสังคมและอื่นๆ ค่อยๆสร้างตัวตนภายนอก และทำให้เราหลงลืมความเป็นเราไปอย่างหมดสิ้น และตัดการเชื่อมต่อจากภูมิปัญญาขั้นสูงของตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย ผมสังเกตว่าข้อนี้นะครับเราสามารถใช้อธิบายถึงศักยภาพของเด็กที่อายุก่อน 7 ขวบ และเรื่องราวของแม่ซื้อในสังคมไทยได้ด้วยเช่นกัน เราทุกคนจึงสามารถกลับมาเชื่อมต่อได้อีกครั้ง ดังนั้นเราทุกคนจึงมีญาณสัมผัสเป็นส่วนหนึ่งของเรามาตั้งแต่เกิดแล้ว มนุษย์ทุกคนจึงสามารถกลับไปมีพลังแบบเดิมได้ แต่ต้องผ่านการฝึกฝนเพื่อให้สลายตัวตนภายนอกที่ถูกพอกไว้อย่างหนา ฝึกได้มากเท่าไหร่ก็สลายได้มากเท่านั้น ประสบการณ์หรือรูปแบบการใช้ชีวิตของเราก็ยังแตกต่างกันมากนะครับ ไม่มีของใครที่เหมือนกันเลย เราเองจึงต้องทดลองทำทดลองปฏิบัติไปเรื่อยๆ เพื่อหาวิธีที่เหมาะสมที่สุดของตัวเอง และการทำสมาธิโดยเป็นการทดลองทำสมาธิหลากหลายรูปแบบก็เป็นการเชื่อมต่อที่ดีที่สุด โดยเราจะต้องเป็นผู้สังเกตตัวเองว่าแบบไหนที่เหมาะกับเราที่สุด คุณสมบัติหลักๆที่จะช่วยในการเชื่อมต่อ โดยทุกคนอาจจะทราบดีอยู่แล้ว ได้แก่ สันติสุข ความซาบซึ้ง ความถ่อมตน ความปรองดอง ความเบิกบาน ความสำนึกรู้คุณ ความสุข ความสมบูรณ์พูนสุข เสรีภาพ ความเยือกเย็น ความเข้มแข็ง ความสุจริต ความเคารพ ความสง่าผ่าเผย ความเมตตา การให้อภัย ความตั้งใจจริง แสงสว่าง ความคิดสร้างสรรค์ ความดีงาม ปัญญา และที่สำคัญที่สุดคือ ความรัก คุณอาจจะเลือกคุณสมบัติก็ได้ หรือหลายๆข้อนะครับ มาพิจารณาระหว่างการทำสมาธิ แล้วคุณจะสามารถผสานให้กลายเป็นเนื้อเดียวกับคุณ จนคุณสามารถจะได้รับคุณสมบัตินั้นกลับมาจากโลกภายนอกได้มากขึ้นอีกด้วย วิธีการสร้างสิ่งที่ปรารถนาจากในหนังสือนะครับ ในแง่นี้ความสงบ ความสุข การปล่อยวางและผ่อนคลาย ล้วนเป็นวิธีที่จะช่วยให้เราสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาในชีวิตได้ พึงระลึกไว้เสมอว่า สถานการณ์ปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ แม้มันจะทำให้ชีวิตของคุณประสบความยากลำบาก ทุกข์ เสียใจ หรือกระทั่งเจ็บปวด ล้วนเป็นบทเรียนที่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเติบโตของคุณเอง ทั้งสามารถนำไปแบ่งปันให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้อีกด้วย ดังนั้น จงอย่ากล่าวโทษตัวเองว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ อย่ากล่าวโทษใครก็ตามที่เป็นต้นเหตุ อย่ากล่าวโทษอะไรทั้งนั้น เพราะการกล่าวโทษคือการมอบพลังให้แก่สิ่งภายนอก เป็นการบอกว่าใครหรืออะไรก็ตามที่เป็นต้นเหตุของสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ การชี้นิ้วออกไปจึงเป็นการบอกว่า คุณกำลังปล่อยชีวิตให้อยู่ในกำมือของผู้อื่น ในทางกลับกัน สิ่งที่ควรทำเมื่ออะไรๆเกิดความผิดพลาดนั่นคือ ยอมรับว่าเราได้ทำผิดพลาดไปจริงๆ เรียนรู้ที่จะหาข้อดีและบทเรียนที่มีประโยชน์ ปรับปรุงค้นหาจุดบกพร่องแล้วแก้ไขซะ ปล่อยวาง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและเต็มที่ที่สุด วิธีเหล่านี้เป็นวิธีที่ช่วยดึงพลังทุกอย่างกลับมาที่ตัวคุณเอง ทำอย่างตั้งใจแล้วปล่อยวางว่าจักรวาลจะเรียงตัวเพื่อช่วยให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนา หรือได้ในสิ่งที่เหนือความคาดหมายของคุณอย่างมาก จริงๆแล้วความเครียดความทุกข์กังวลหรือว่าความกลัวก็ช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าปลายทางเนี่ยอาจเป็นสุขภาพที่ย่ำแย่หรือความสัมพันธ์ที่แตกร้าว ย่อมไม่ใช่เป้าหมายหลักของการมีชีวิตอยู่ในตอนนี้แน่นอนครับ จงอยู่กับความเบิกบานหรือ living with joy ในโลกยุคปัจจุบันที่ผู้คนมักให้ยึดติดและให้คุณค่ากับเป้าหมาย ยอดเงินในบัญชีหรือความสำเร็จใดๆก็ตาม อันที่จริง สิ่งที่ทำให้คุณเบิกบาน มีความสุข และเป็นอิสระที่สุด ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายนะครับ แต่มันคือการลงมือทำหรือระหว่างทางของการมุ่งไปสู่เป้าหมายต่างหาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เมื่อคุณประสบความสำเร็จใดๆก็ตาม เจ้าความรู้สึกสุดยอดเนี่ยมันจะคงอยู่แค่เพียงครู่เดียว ก่อนที่มันจะมลายหายไปอย่างรวดเร็ว หากทุกวันนี้คุณกำลังอดทนทำงาน ยึดเพียงเป้าหมายสุดท้าย ระหว่างทางก็จะเต็มไปด้วยความเครียด กดดัน และบางครั้งก็ผลักคนที่คุณรักออกไป เพราะคุณยึดติดกับภาพสุดท้าย ที่บางครั้งก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะมาถึงได้เมื่อไหร่กันแน่ และเมื่อในท้ายที่สุดแล้ว คุณได้ตามที่คุณตั้งเป้าไว้ ความสุขก็จะเกิดแค่เพียงแป๊บเดียว เหมือนพลุที่ถูกยิงขึ้นฟ้า มันจะสว่างสวยงามแล้วก็หายไป จากนั้นคุณก็จะเคว้งคว้างมาก เพราะคุณกลับไม่สุขใจเท่าที่เคยคาดหวังไว้ อีกทั้งเมื่อต้องคิดว่าต้องกลับมาทรมานกับกระบวนการเดิมอีกครั้ง คุณก็แทบจะทรมานจนกระอักแล้ว อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณทำงานไปเรื่อยๆ สนุกตื่นเต้นกับทุกเวลา เบิกบาน ไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป คุณจะยิ้มได้แม้สถานการณ์ตรงหน้าใดๆจะเข้ามาทดสอบ คุณจะหัวเราะ คุณจะเบิกบานกับความผิดพลาดของตนเอง และคุณจะสามารถโอบกอดคนที่คุณรักไป พร้อมกับมอบความรู้สึกดีๆให้แก่ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ ฝึกฝนที่จะมอบความรัก ความเมตตา การให้อภัย ใช้ชีวิตในความเบิกบานกับทุกสรรพสิ่งตลอดเวลา แล้วเป้าหมายสุดท้ายอย่างความมั่งคั่ง ความอิ่มเต็มก็จะเกิดขึ้นในคุณ และถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณได้มากขึ้นอีกเรื่อยๆ เพราะความจริงแล้วเป็นตัวคุณเองนั่นแหละ ที่เป็นผู้ร่วมสร้างผ่านการชี้นำของตัวตนขั้นสูง โดยมีจักรวาลที่น่ารักคอยหนุนหลังคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาละครับ ท้ายนี้นะครับ ผมขอเล่าความรู้สึกระหว่างที่อ่านและหลังจากอ่านจบนะครับ จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้มันอ่านง่ายกว่าหนังสือเชิงจิตวิญญาณเล่มอื่นๆอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับผู้แปลมากๆเลย เพราะสามารถเลือกถ้อยคำที่สั้นกระชับและสะท้อนออกมาได้ตรงใจมากๆ สารทั้งหลายที่ถูกถ่ายทอดออกมานะครับ ต้องบอกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะเคยรู้มาหมดแล้ว แต่ก็มีหลายส่วนที่ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าหลงลืมไปจนหมดสิ้น ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครที่ได้อ่านก็คงมีประสบการณ์ที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ระหว่างอ่านเนี่ยเหมือนว่าโอรินนะครับกำลังพูดคุยกับเรา หรือตัวตนภายในของเรา เป็นการพูดคุยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา เหมือนเพื่อนรักนะครับ ที่แม้จะไม่ได้เจอกันมานาน ก็สามารถต่อติดได้สนิท เหมือนว่าไม่เคยจากไปไหนเลย ตอนที่อ่านรอบแรกนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะครับ เพราะถ้อยคำต่างๆเนี่ยมันเข้ามากระแทกตรงที่หัวใจแบบอย่างจังหลายครั้งมากเลยนะครับ ซึ่งผมต้องขอขอบคุณผู้เขียนมันขึ้นมา ผู้แปลและสำนักพิมพ์ OMG นะครับ ที่สามารถหาหนังสือดีๆเล่มนี้มาให้คนไทยได้อ่านกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับฟังจนถึงตอนนี้และพบกันใหม่ สวัสดีครับ